สบายดีทุกคนมาพอกับสองโซนบดลาาไต่เ้นเกาเซนเคยเด้อทุกคนสิผ้าพี่น้องมาโลถนนคนเดินคือเกาเนาะบริมาเฮงแล้วก,ก็ได้บบสิผ้ามาโลเบ่งนอะบรรยากาศก็ดีดีทุกคนกระโบห้อนกระโบาน,าน้าวเนาะเพื่อกาลัาง่งขายของเด้อซาลาฟของซึ้งตื่นเต้นลเนะสิเดนมาเทียว อันเลิกงานจะได้มาเทธอนึ่งนอกจาสมมุิบริยุทธ์กับบริยุทธ์ผ้าพินองมาหล่อส้มบรรยากาศคล้องกระไลลายนอนคนขายเนาะมีสู้ยางเนาะเนี่ยของกินของอยากกระไลาลายเนะเาะเดื้อิพาหล่อส้มบรรยากาศเนาะตอนเล้งๆเ,เราทุกคน ถ้าภาพคิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมานาที่นี้คือเก่าเนาะมือกระซิสันส้นๆในแจ็คหน่อยตากล่องซึ่งกับ,บ,เ,บเ,เห็นหนั่นอันส้นวัวเล่าตายร่วงคีเพิ่งกันเนืองจากว่างาน่ายทุกคนก็นเลยบุลเลยไปถ่ายคลิปมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะฝากกดติดตามคือเก่าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส้วน,นวัวเล่าตายเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพื่อสิเ่เดีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะถ้าสมมุิอัน วางการงานกับเสด็จไปไายไหมทุกคนในเบิ้องนาะแต่ทั้งสมุนงาไล่กับบุรีไทยเนาะทุกคนเนาะต่ตรงโค้ดโค้ดเอาไพ่ขึ้เก่าเนาะเดี๋ยวเสาสิพาทุกคนไปอันหล่อไปเรื่อยๆนะทุกคนเนี่นี้กะบางที่กะนาวบางที่กะหอนเนาะกับบทเสื่องว่าหอนลายเนาะทุกคน ส้มบรรยากาศน้ำกันเนาะทุกคนคะลายลายเป็นมะโลเนาะสาวเล่ากะมะโลน้ำเพลินเนาะกะมีแนวกินแนวย่างลายนะมีหมูทอดกะมีข้าวเหนียวปิ้งกะมีเนาะแล้วก็น้ำปั้นเสื้อผ้าหลายอย่างเนาะอยู่ในนี้เนาะเพลื่อนคล้ายหลายอย่างอยู่ทุกคน ค่ะมะโลเนาะย,ยูเบเทราวกะมีคือการนอนแต่ว่าฮะกระสีบุยใหญ่คือแนวนี้เนาะยูเบเทราวกะบุยใหญ่บรนไดนี่ก็เป็นมือสิงเียังนาหลายลอย่างทุกคนมันมันจะแสบเนาะยูเบเทราวกะแบบมีลายยะอันก็มีอยู่ของปอยุยใหญ่คือทุนคนเดินแบบประเทศไทยเนาะแต่ว่ากะ จะมีอยู่แคมแม่น้ำโค้งน้ำยางนะทุกคนก็ไปกับยางท่าาแถวแต่เหล้าปักเซ่กับบุญใหญ่เป็นไหนเนาะท่าแถวเวียงแจงกับชิ้นใหญ่เน่เนาะกับบริโภคเลยไปที่เวียงจันทจ์เนาะเพราะว่าเป็นอันเล้าไตเนาะเป็นเล้าปักเซ่ก็บเลบอกบริโภคไปเพราะว่าไกลเนาะเวียงจันทจ์กับเตปักเซ่แถวเวียงจันทจ์กับซ้ำไปกรุงเที่ยวทุกคนคือบนเลยไปเนาะเลยขาไม่เห็นงานอยู่อุบลราชธานีก็ได้มีเวลา ก็เลยอยากเห็ดซองยูทูบเนาะเห็นข้าวเฮ็ดลายลายก็เลยอยากลองเห็ดเนาะมือได้วางก็จังเลไปถ่ายมือได้ปไดวางกับปไดไปทุกคนเพราะว่าเฮ็ดงานเนาะฝากกดไล์ก็แชร์เป็นกำลังใจสองสนุกเราตายคือเก่าเนาะก็คงสิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เ้ยทุกคนบา,บายๆเอาไว้พอ,อกันคลิปหนะาเลยบาย